สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง บรรยากาศพี่น้องเอ้ย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วค่ะ ลมก็มาอีกแล้วพี่น้อง เบิ่งหมากลำไยข่อยเด้อ เริ่มตกโปกเปกโปกเปกแล้วพี่น้องค่ะ โอ้ย เห็นบ่คะ ดกบ่คะ ดกบ่พี่น้อง ดกบ่ เบิ่งดู ส่องเบิ่งหมากลำไย พี่น้องค่ะ เบิ่งดูพี่น้อง แม่นหมู่เจ้าเห็นบ่บุ ข่อยยกขึ้นให้เบิ่ง <laughs> ลมกำลังมาพี่น้อง ลมกำลังมา เบิ่งดู พุ่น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  หลายพี่น้องหลาย เออ คุณแม่ยกแขนบ่ค่อยได้นะคะนี่ เห็นบ่ ย่อยยำยางอยู่พี่น้อง ลมมาย่านมันโลนหลาย เมื่อวานพี่น้อง เอฟ ซี ก็มาเอาหลายอยู่ค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาคนเดียว ให้ไปกะต่าหนึ่ง ก็ยังเหลือเต็มต้นอยู่คือเก่าอยู่ เออ อีกสามสี่ต้นด้านหลังด้านข้าง ทันได้มีไผมาเจาะเอาอยู่ สามสี่ต้น มันอยู่เทิงหลังคาหลายค่ะพี่น้องเอ้ย ย่อยยำยางอยู่ ลมมาบัดใดคุณแม่ก็เสียดายตัว มันหล่นปกเปกปกเปกอยู่แหม เออ ก็ยังว่าผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็มาเอาไปกินได้พี่น้องค่ะ เออ เสียดาย ลมมาแฮงเท่าใดแฮงหล่นแฮง ยามมันหลายก็บ่มีคนอยากเนาะพี่น้อง บัดยามอึดอยากแล้วพากันกินแซ่บกินนัวเนาะเฮา ยามจั่งซี้บ่ <laughs> กินก็บ่ได้คุณแม่ไอ ไอบ่เซาจักเที่ย ไอต่อเนื่อง อ่า ญ้อนบักลำไยนี่ล่ะพี่น้องค่ะ อันบรรยากาศอุดรดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน สิเข้าหน้าหนาวนะคะ ปานว่าสิเข้าหน้าหนาว บ่แม่นเข้าดอก ฝนบ่ตกนิดนึงก็สิเข้าหน้าหนาว ลมพัดวีวี เออ ทางอื่นเป็นจั่งใดจังหวัดอื่นนะคะ อ่า บ้านคุณแม่น้องหมวยก็เฮ็ดเห็ดอยู่บ้านคือเก่านะคะ มื้อนี้คุณพ่อก็ขุดมันพี่น้อง อ่า ก็บอกพี่น้อง เอฟ ซี มาเอาลำไยไปกิน อ่า คุณแม่เสียดายหลาย มันหล่นถิ่มเต็มต้นอยู่พี่น้อง สุกหวานคัก เออ ไผผ่านไปผ่านมาก็แวะเอาแหน่ มื้อเช้ามาเอาอยู่ผู้หนึ่งให้ตาหนึ่ง เพิ่นว่าพอแล้วจ้า สิกินบ่เบิดคุณแม่ค่อยมาเอาใหม่ว่าซั่นว่า บ้านใกล้เรือนเคียงกันน่ะ หมู่บ้านแถวๆนี้ล่ะ เพิ่นเห็นคุณแม่เว้าล่ะ ไผอยากได้ก็มาเอา เพิ่นก็เลยมา มาบ่ถือก็ถามล่ะ เพิ่นบ่กล้าออกกล้อง เพิ่นอยากอาย <laughs> ค่ะ อ่า คุณแม่ก็ว่าไผอยู่ใกล้ๆก็มาเอาไปกินโลดจ้า บ่แพงเด้อ บ่แพง เพราะว่าไคกว่ามันเหี่ยถิ่มพี่น้องค่ะ มีหยังเราก็แบ่งปันกันไปกินเนาะ อ่า ยามมันหลายก็แบ่งกันไป ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่มีต้น เพิ่นก็บ่ได้กิน เพิ่นก็บ่กล้ามาเอา คุณแม่ก็ย้ายไปพุ่นละมินแล้ว เอาไม้สอยเอาแล้วก็มินย้ายไป ผู้ลางคนเพิ่นก็ให้ปลาแดกมากิน ให้บักพริกมากินนะคะ น้ำใจ อ่า เปลี่ยนกันเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องบ้านนอกเฮานะคะ อ่า เพิ่นก็ให้ปลาแดกไปบองเด้อคุณแม่ว่า เพิ่นก็ให้บักพริกแห้ง เพิ่นผู้เพิ่นปลูกบักพริกเพิ่นก็ให้บักพริกเนาะ เราก็แลกเปลี่ยนกันนะคะ อ่า น้ำใจบ้านนอกเรา อ่า นิดๆหน่อยๆก็แบ่งปันกันกินพี่น้อง อ่า หมู่เจ้าอยากบ่อยากก็มาเอาเด้อ มาต่อยเอา มื้อนี้คุณแม่อยู่บ้านมาเอาเลยค่ะ <laughs> หมิ่นเอาเลยค่ะ ไปไว้เฮ็ดลำไยแห้งก็ได้ แต่ว่าแม่บ่กินแล้ว เพราะว่าคอ คอบ่ดีแล้วญ้อนลำไยนะคะ ปีนี้ อ่า มื้อนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ บอกหมู่เจ้ามาเอาลำไยไปกินซื่อๆดอกจ้า คิดฮอดหมู่เจ้าเลยบอกหมู่เจ้ามาเอาไปกินเด้อ